นี่ ครับ
ถ่ายรูปกันเลย
เด็กๆยังมีซ้อมต่ออยู่นะ คนคนที่ยังไม่ได้ซ้อมอ่ะ
เยี่ยมเลย
คนที่ยังไม่ซ้อมกับครูอะค่ะนะ
เพลงสุดท้ายท้ายสุด
ครบแล้วเหรอ
พี่กำลังกุ๊กพอดี
เอาใหม่ไหม
เออ
พอดี
ยินดีครับยินดีครับ
ทำไมอีกทีครับพี่ มันกุ๊กพอดี
ใส่พระดีมาสิเนี่ย
สอง สวยแล้วโอเค
เย้
เกือบไม่ผ่านเลยค่ะ
มาโลกไปส่งพี่ก่อน
เย้ ค่อยช่วยหน่อยนะนะ
สวยค่ะสวยสอง เอาค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะ ค่ะ
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ทางทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
อืม
พี่มาดูนะ พี่มาดูนะ ลาเร็วคนอื่นเด็กออกไม่ได้นะลาลาพี่
ขอบคุณมากครับโชคดีครับโชคดีดูแลสุขภาพนะสวัสดีครับ แล้วเจอกันวันเสาร์ครับ
คุณป้าค่ะ กุ๊กกุ๊ก อ้าวใครที่ยังไม่ได้ซ้อมกับครูคนสุดท้ายแยกห้องไปเดี๋ยวไปหยิบของก่อนไปค่ะฮะ คนที่ยังไม่ได้ซ้อมบอกเขาแล้วค่ะ นิดนึง
มีรูปคู่กับพี่ติ๊กด้วยล่ะนี่ มีอีก มีอีก
แล้วชอบชอบ
นี่ นี่
ชอบมากเลย
ครบปะครบปะครบปะ
ครับ
แก๊ปดูทีไปก่อน
จะดูดยังไงอ่ะ
เดี๋ยวค่อยดูตอนเลิกก็ได้ ตอนนี้มันไหวนิดนึงเสียดายจัง
อืม
แล้วก็มีรูปนึงที่ครูปอยชอบมากรูปนี้อ่ะ
อืม
ได้ความรู้สึกน่ารักเนอะ
อืม
แบบ แบบน่ารักอ่ะอบอุ่นดีอ่ะ
เอาไปเดี๋ยวเราต้องแลกรูปกันเนาะ
เออได้เลยได้เลย
ห้องไหนพี่ พี่ห้องไหนครับ
ถ้าห้องนู้นไม่มีใครใช้ก็ไปห้องนู้น
ครูแก๊ปเล่นเพลงนี้ให้ให้ร้องหน่อย ไอ้นั่นน่ะ
อ๋อ
Would you dance if I asked you to dance?
Hero นะ
เออเออมันอยู่ไหนอะ
There's a hero
No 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 คนละโล่แล้วกัน มันอยู่ข้างหลังข้างหลังป้าหนูจำได้ I can be your hero baby
ให้พิธีมาเล่นเนี่ย
นี่ไง เอานี้เลยนะ Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? Would you save my soul tonight? Would you tremble if I touch your lips? Would you lie? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you swear
ใช่ปะ
that you would be mine? Would you lie? Would you run and hide? Am I in too deep? Have I lost my mind?
ต้องทำงานนะ
I don't care you're here tonight. Yeah. ครูแกต้องทำงานใช่ไหม I can be your hero, baby. เอา
แต่งงานกับฉันนะลงเหรอเบื่อ You know เขิน
เป็นอย่างคือห้องคือไห้
ร้องไห้ไหมอ่ะ
ตอนที่พี่
โอ้โห
ตลก
โอ้ยคิดมากเหรอ
กลับเลยใช่ไหมคะ
คิดมากเหรอ
เออไปสอนแม่งั้นเดี๋ยวขอดูอันนิดนึงอ่ะดิฉันจะสอนใครดิฉันไม่สอนใครดีกว่า ดิฉัน
เขาจะไปมาร์กหน้า หนูอ่ะไปหาครู
อ่ะมาแม่มาแม่
โอ้ยครูบีไปไหนอะคะ ครูบีครูบีจะเข้าใช่ไหม ไอ้ปักจุ๋ม ไอ้ปักจุ๋มอย่าคิดมากลูก
ไม่เคยเที่ยวตลกคาเฟ่หนูก็เลยตกใจ
เขาก็เคยโดนแบบนี้
หนูเล่นไม่เป็นหนูมานั่งให้มันดูไฮโซไปงั้นน่ะ
สงสารน้องเนาะมันไม่เก็ต
ไม่เก็ต
โหยกับเจ้เล่นเป็น อุ้ยขอโทษ
ขอโทษ ขอโทษ
อุ้ยถ้ามีการมีงานทำกันเนาะบิวตี้ทำยังไงดีทำไมกูปล่อยไม่มีงานการทำวะ
แสดงว่าแบบว่า จะไม่มีปัญหา
แล้วแต่ตอนเมื่อกี้
เขาไปมาร์กหน้าแต่เขามาเมาด้วย
คืนนั้นสักวัน ฉันรู้ฉันมันนั้น เล่นได้แค่นี้
เข้าใจละ
ถึงเวลา ครูปอยเล่นเป็นป่ะ
ไม่
จริงเหรอ
อย่าไม่
เขาอะไม่ได้อ้วนแต่พี่ที่บอกว่าเขาขาเป็นป้องเลย
ก็แค่เป็นก้อนนั่นเองเป็นยอมยอมมา เดี๋ยวจะฝันร้ายอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
เจ๊แต่งงานกับหนูเหรอ
นี่อยากได้คนผู้หญิงแบบนี้ หน้าตาไม่ค่อยน่าไว้ใจ
เจ๊รักหนูเหรอ
ตอนร้องไห้
ตอนรู้อ่ะว่าร้องไห้ตอนคืนเดี๋ยวเนี่ยจะขึ้น
อะไรอ่ะ อ๋อ
นี่นี่เราต้องทำอะไรอีกไหมอ่ะ
นี่เสร็จ
หายใจไม่ออก
นี่เสร็จยัง
เขาไปหาคุณปอยคุณปอย สารวันกันค่ะ หนูไปหาได้ปะ
เขาเราร้องเหนื่อยว่ะ
โดนว่าปะ
โอเคป่ะ
พี่ทีพี่ทีป่ะพี่ทีซ้อมกับครูปอย
เปล่า
นี่หนูมาหาได้สิ
ได้ แต่ไม่ได้ฟังไว้
เตี๋ยลงเตี๋ยลงเตี๋ยลงสารวันเตี๋ยลง
ไม่ได้ฟังจริงๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้มีใน plan ที่จะสอน เพราะว่าถ้าเกิดเราไปสอนปุ๊บมันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรมันนอกเหนือ
หนูจังหวะมันไม่ตรงเฉย
ดอกบอกฮะ
ลูกไปอาบน้ำได้เลยเหรอ
ได้เลยลูก
พี่ซันนี่เสร็จแล้วเหมือนกัน
ก็เราซ้อมได้เลอะแล้ว
หนูไปอาบน้ำซ้อมเพลงอะไรอ่ะ
เออปาจะอาบน้ำไปซ้อนไป โอเคนะโอเคนะโอเคป่ะโอเคมันต้องอย่างนั้นต้องเข้มแข็งลูกไปไม่มีอะไรแล้วลูก
ไม่รู้จริง
อืมเดี๋ยววันเสาร์เจอกันกับคุณพี่ตุ้ย
อุ้ยน่ากลัวเดี๋ยวพี่เขาว่า
เจอตัว วู้ ตายไปอาบน้ำ
ไม่ว่าแบบว่าพี่ เดี๋ยวไปเล่าให้เขาฟัง
พี่ปุ้มพี่ปุ้มพี่ปุ้มโทรไปแล้วอัดเสียงแล้วก็ให้ทีมงานมาให้นี่ฟังก็ได้ เออจะได้สบายใจ
พี่ก็เป็นคนที่เล่นเขาเขาก็ไม่คิดว่าเราจะคิดมาก